เพมเพม สวัสดีครับน้าอ้วนก๊วนยิงปลามาแล้วจ้า หายไปสองสามวันนะครับพอดีไปฉีดวัคซีนมานะครับก็เลย นอนสม <laughs> แต่กลับมาแล้วครับกลับมาแล้วจ้า เออมากลับมาประจำการครับกลับมาพร้อมกับนี่เลย ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะจ๊ะเชื่อใจมั่นใจได้เลยนะครับเรื่องการเบิกการถอนนะครับและไม่ได้มีเฉพาะการยิงปลาเท่านั้นนะครับ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับเขามีหมดเลยนะจ๊ะไม่ว่าจะบาคาร่าสล็อตแทงบอลไฮโล อะไรมีหมดเลยนะครับเพราะฉะนั้นถ้าสนใจนะครับทักไปหาแอดมินได้เลยนะครับที่แอดว้าวว้าวว้าวนะจ๊ะแล้วก็มาสู่วันนี้นะครับคำถามสุดท้ายนะครับของกิจกรรมแจกทุนนะจ๊ะ เออแต่เดี๋ยวค่อยเฉลยนะจ๊ะเข้าเกมก่อนนะครับวันนี้เข้ามาด้วยทุน เจ็ดพัน ที่ห้องก๊อตไลท์ยิงนัดมันนัดละยี่สิบบาทนี่แหละเอาเลย มีทุนมีทุนคลิปที่แล้วทำไว้ดีอ้าว โอ้ เปลี่ยนน้ำเร็วจังเอ้าไม่เป็นไรครับอ่างั้นขออนุญาตประชาสัมพันธ์ก่อนนะครับโปรโมชั่นจาก ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวนะครับตอนนี้ ที เอส เก้าหนึ่งหนึ่ง ว้าวมีสองโปรนะครับโปรแรกนะครับโปร ฝากนะครับฝากประจำนะครับฝากประจำนะครับฝากประจำฝากติดต่อกันห้าวันนะครับวันละขั้นต่ำนะครับวันละร้อยเท่านั้นนะจ๊ะวันละร้อยเท่านั้นนะครับ ฝากขั้นต่ำห้าวันวันละร้อยนะครับเออฝากติดต่อกันห้าวันวันละร้อยนะครับรับโบนัสทันทีอีกห้าร้อยเมื่อครบวันที่ห้านะจ๊ะห้ามพลาดนะครับ
หยุดนะ ยอดไปเลย
โปรดีขนาดนี้นะจ๊ะส่วนอีกโปรหนึ่งนะครับนะโปรต้อนรับยูโรนะครับฝาก หนึ่งพัน ได้โบนัสสองร้อยนะครับอ่ารวมเป็นได้ หนึ่งพันสองร้อย นะครับโอ้โหโปรดีๆขนาดนี้ไม่รู้จะหาที่ไหนแล้วนะจ๊ะเออ
ยิงเข้าเป้า
อ้าว จบเรื่องของโปรคราวนี้มาเรื่องของ กิจกรรมแจกทุนมั่งนะครับกิจกรรมแจกทุนนะครับถ้า ดูแล้วแน่นอนอ่ะเพราะว่าถามไปสี่คำถามแล้วนะวันนี้น่าจะถามคำถามที่ห้านะครับ คำถามทุกคนมีตอบหมดเยอะแยะไปหมดนะครับเพราะฉะนั้นรางวัลเรามีแจกทุนสองร้อยบาทห้ารางวัลใช่ไหมเพราะฉะนั้นมันน่าจะเกินห้าคนที่ได้สิทธิ์แน่นอนนะครับน้าจะทำการจับฉลากนะครับทำสลากขึ้นมานะครับสำหรับทุกท่านที่ได้ตอบครบห้าคนห้าคำถามนะจ๊ะน้าจะจับฉลากในวันจันทร์นี้นะครับจันทร์ที่ห้าสิงหานี้นะจ๊ะเออรอติดตามนะครับเออน้าแบบแฟร์ๆอยู่แล้วทำฉลากขึ้นมาหนึ่งคนหนึ่งสิทธิ์นะครับจับฉลากเลยจับขึ้นมาห้าคนแล้วรับไปเลยนะครับคนละสองร้อยจ้า
ยอดไปเลย
เออเอา ลุ้นกันไปลุ้นกันไปนะครับวันนี้คำถามที่ห้าเดี๋ยวค่อยบอกนะจ๊ะเดี๋ยวค่อยเฉลยนะครับ ว่าคำถามคืออะไรนะจ๊ะมาขอน้าลุ้นกับ การ อัดพี่หงอคงก่อน ขอกระสุนฟรีก่อนได้ไหมเนี่ยเป้ามันนวลเนียไม่ค่อยชัดนะครับนะแนะนำให้ใช้วิธีการช็อตนะจ๊ะถ้าเป้านวลเนียไม่ค่อยชัดนะครับ พอเป้าเคลียร์อย่างนี้ใช้ยิงได้นะครับเออ เรายิงอยู่คนเดียวด้วยเพื่อนข้างๆไม่มีประโยชน์เลยนะจ๊ะบอกเลยเพราะเหลือศูนย์ ค่อยๆค่อยๆ ยิงนัดละยี่สิบบาทด้วยไม่ต้องรีบนะครับไม่ต้องรีบ ลุ้นกันไป ว่าจะแตกไหม ไปแล้วรอบแรก เอ้า โอ้กำลังจะบอกคำถามเอางั้นขอลุ้นวงเวียนก่อน วงล้อโชคดีโอ้โหเยี่ยมลงมา โอ้ไม่ลงอ่ะแต่ก็ได้ทุนกลับมานะครับกลับมาที่ หกพันสี่ร้อย เยี่ยมอ่างั้น ขออนุญาตนะครับ คำถามที่ห้านะครับคำถามสุดท้ายสำหรับกิจกรรมแจกทุนรอบนี้นะครับน้าถามว่าน้าถามว่านะจ๊ะน้าจะจับฉลากนะครับจับฉลากแจก ทุนห้าคนห้ารางวัลวันไหนนะครับ น้าจะจับฉลากแจกทุนห้าคนห้ารางวัลในวันไหนนะจ๊ะเออพิมพ์ตอบมาในคอมเมนต์นะครับไม่ต้องไปที่อื่นตอบมาในคอมเมนต์ของคลิปนี้เลยนะครับที่น้าจะโพสต์นะจ๊ะเออเอาเดี๋ยวรู้กันเอาไปขึ้นไปสามสิบมันเลยลุ้นกันไป อยากรู้เหมือนกันว่าขึ้นไปสามสิบแล้วจะเป็นยังไง เออช็อต ช็อต ช็อตเออแตกเยี่ยม
ข้าคือราชาวานร
ลุ้นก่อนว่าเท่าไหร่โอ้มาเท่าไหร่
ข้ามาแล้ว
ปึ๊บแรก เฮ้ยเยอะเยอะอย่างนี้เยอะ โอ้เยอะเยอะใช้ได้ เยอะแน่นอน โอ้ย โอ้ยคูณสามร้อยไปแล้ว โอ้ย อือหือยังไม่หยุด คูณสี่ร้อยหรือเปล่าโอ้คูณห้าร้อยหมื่นห้า สุดๆเข้า เจ็ดพัน ครับออกที่ หนึ่งหมื่นเก้าพันห้าร้อย ครับโอเคพอเลยออกแน่นอนนะจ๊ะอย่าลืมนะครับตอบคำถามมาที่คอมเมนต์นี้เลยนะครับผมอ้าวแล้วโชคดีนะจ๊ะไปก่อนนะครับ